เรื่องแรกเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟ Bitcoin กันเลยนะครับนะในระดับ Time Frame Week นะครับถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ถือว่า อาร์ เอส ไอ break ได้ในรอบแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วันแล้วในตอนตอนนี้ถ้าเราดูนะครับเป็นการเบรกเส้นกดของตัว อาร์ เอส ไอ ได้ในรอบแบบอ่ะสองร้อยวันอะผมว่าตีไปวงกลมนะครับนะจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสองร้อยวันนะครับเบรกขึ้นไปแล้วในตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะขึ้นไปหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเมื่อไหร่ก็ตามที่ อาร์ เอส ไอ มันมีการเบรกในแต่ละชุดที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่ามีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเราดู อาร์ เอส ไอ เบรกรอบนี้ pump อาร์ เอส ไอ เบรกรอบนี้ ก็คือชุดนี้ก็คือพัมแล้วก็ถ้าเราดูตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ อาร์ เอส ไอ ก็เบรกเหมือนกันเวลาที่มันย่อลงมานะ อาร์ เอส ไอ เบรกเส้นกดชุดนี้ก็พัมเออต้องรอดูว่ารอบนี้ล่ะเบรกแล้วจะว่ายังไงนะครับหรืออาจจะสับขาหลอกเหมือนตอนปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ หรือเปล่านะครับตอนนั้นก็ อาร์ เอส ไอ เบรกเหมือนกันนะถ้าเราดูชุดนี้โอ้โหพี่เข้ม อาร์ เอส ไอ เบรกแล้วนะครับตอนปี สองพันสิบเก้า เหมือนจะขึ้นนะขึ้นมาได้สักเดือนหนึ่งนะฮะไปยังขึ้นมาแล้วโดนโควิดตูมลงมาจาก เก้าพัน ลงมาเหลือ สามพันแปดร้อย นะฮะและถ้าเราดูตอนที่มันจะกลับขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมี อาร์ เอส ไอ เบรกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันถ้าเราดูนะ อาร์ เอส ไอ เบรกเปี้ยงก็กลับขึ้นมานะครับนะหรือว่าเราอาจจะคือสมมติถ้ามันหลอกเราอะเราอาจจะต้องออกทำตามระเบียบทำตามวินัยเนาะแต่ถ้าหลังจากนั้นถ้าระดับ week อาร์ เอส ไอ เบรกได้กลับมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะ comeback กลับมาได้เหมือนกันนะครับถ้าเราดูตอนปี สองพันยี่สิบ fail ไปรอบหนึ่งแล้วพอเบรกรอบหนึ่งก็คือชุดตรงนี้เลยหลังจากหลังจากที่เบรกนะขึ้นมาเลยนะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ time frame day กันบ้างนะครับนะหลังจากที่เมื่อวานนี้โอ้โหแดงลงมานะแล้วก็มีสัญญาณแดง action zone ไปเลยนะครับหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันลงไปต่ำสุดเลยเมื่อวานนี้นะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า recovery กลับมาจนเรียกได้ว่ายังไงดีรอดพ้นนะครับนะรอดพ้นจากการที่ เอ็ม เอ ซี ดี แดงนะครับนะหรือว่าต่ำศูนย์หรือว่า ซี ดี ซี action zone แดงนั่นแหละนะฮะก็ถ้าใครเขียวแดงอยู่ก็ก็ยังรอดอยู่นะครับนะหรือว่าพยายามถ้าเป็นไปได้นะพยายามรอให้ปิดแท่งตอน เจ็ดโมงเช้าก่อนดีกว่านะครับอย่างเช่นครั้งที่แล้วเนี่ยโอเคพอมันตกลงมา ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยแล้วพอมันแดงปุ๊บหลายคนอาจจะออกเลยนะครับนะแต่ก็โอเคมันอาจจะ comeback กลับขึ้นมานะครับก็ยังไงสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับนะเพราะว่าบางทีมันอาจจะสวนกลับขึ้นมาตอน เจ็ดโมงเช้าก็ได้เพื่อนๆนะก็ถือว่าครั้งนี้ยังไม่ได้มีการแดงอะไรแต่อย่างใดนะครับยังมีสัญญาณเขียว action zone อยู่ในตอนนี้นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะกลับขึ้นมาหรือเปล่าถือว่าเป็นอะไรที่ยังมีลุ้นอยู่ในณขณะนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเราดู time frame ระดับ หก ชั่วโมง ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับนะในตอนนี้ที่ time frame ย่อยๆอย่าง หก ชั่วโมงมีอาการเกิด bullish divergence เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนที่มันลงมา ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยจะเป็นหลุมแล้วหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเดือนนี้นะครับมันมักที่จะมี trap นะครับนะหรือว่ามีการหลอกเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเดือนนี้หลายๆคนมองว่ามันน่าจะขึ้นโดยต้องแม่เป็น Uptober นะฮะแต่บางที Uptober เนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นบางทีมันต้อง dump ก่อนให้เราขายออกก่อนแล้วค่อยไปนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้จะเป็นยังไงแต่ที่เนี่ยตอนนี้มันโดน dump ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับนะเหลือ ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็เกิด bull div เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ากลับขึ้นไปหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดู ระดับ time frame ที่ หก ชั่วโมง มีการ cross ขึ้นมาแล้วในตอนนี้นะครับนะแล้วก็เกิด divergence ทั้ง อาร์ เอส ไอ ทั้ง MACD ด้วยแล้วในตอนตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันจะพัมเนี่ยผมคงจะไม่แปลกใจนะครับนะเพราะว่าไอ้ในช่วงที่ราคาบิตคอยน์ลงไป ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย คนโดน liquidate หนักมากเพื่อนๆ ลอง liquidate ทั่ว Exchange ในโลกของเรานะครับนะปาเข้าไป สองร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญนะเพื่อนๆหมื่นล้านบาทเลยนะฮะในช่วงนั้นแค่วันเดียวนะครับนะแรงมากเพื่อนๆ คือราคาไม่ได้ตกอะไรเวอร์นะ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ถ้าเราดูคนโดน liquidate ถ้าเราดูแท่งสีเขียวๆตรงนี้มันสูงมากเลยเพื่อนๆ สูงกว่าช่วงที่แล้วมากๆเลย สูงกว่าที่ราคาลงไป สี่หมื่นเก้าพัน ในช่วงที่เกิด yen carry trade เสียอีกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยแท่งเขียวขนาดนี้นะ แท่งเขียวขนาดนี้แล้วก็พัมขึ้นมา แต่รอบเนี้ยล่าสุดเพื่อนๆลงไป ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย ดูคนโดน liquidate หนักหน่วงมากๆ ก็ถ้ามันจะพัมผมก็ถือว่าเข้าแก๊ปแหละนะ เพราะว่าทำให้หลายคนโดนอ่วมแล้วนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า Bitcoin มีโอกาสจะพัมถ้าคนโดนเปลี่ยนสัญญาไปเยอะแล้ว หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าคนโดนกันไปจนน่วมแล้ว แล้วมันค่อยไปนะครับนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้จะเป็นยังไง แต่ก็ถือว่าหนักหน่วงที่สุดนะเพื่อนๆ ถ้าเราดูนับตั้งแต่ คือเขาบอกว่าในช่วงตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบสอง เลยอะ เออ นานมากอะเพื่อนๆ โหดมากนะ ปาเข้าไปแบบ สอง ปีอะ ยี่สิบแปด มันอะเพื่อนๆ ถือว่า เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับนะ หรือว่าทำให้หลายคนตกใจกระโดดโหยง และจะไปหรือเปล่า จ้องๆกันให้ดีนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในวิดีโอที่แล้วนะครับ จะเห็นอยู่แล้วนะฮะว่าเดือนตุลาเนี่ย มันมักที่จะมี October Trap October Trap เกิดขึ้นนะฮะสามรอบนะ อันนี้คือในคลิปก่อนหน้านี้ลองเข้าไปดูกันได้นะครับนะหรือว่าในไลฟ์ก่อนนี้ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับนะก็ถ้ามันจะเป็นไปตามแบบที่เห็นคงจะไม่แปลกใจอะไร แต่ผมก็ลุ้นๆอยู่เนาะในเรื่องของตัวหกชั่วโมงนะครับนะ time frame หกชั่วโมงถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็ถือว่ามีลุ้นเหมือนกันที่ตอนนี้เกิด divergence มาหล่อๆแล้วในตอนตอนนี้รวมถึงระดับ time frame day เนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่ามีการย่อลงมาของ Sto Day นะ ถ้าเราดู Sto Oversold Oversold ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะถือว่านานๆจะเกิดขึ้นสักทีนะเพื่อนๆเวลาที่ Day Oversold เนี่ยถ้าเราดูระยะห่างมันนานนะ รอบนี้ สี่สิบแปด วันนะครับนะรอบนี้ปาเข้าไป สามสิบห้า วันนะครับนะรอบนี้ก็กว่าจะมานะปาเข้าไป สามสิบแปด วันเหมือนกันคือ แต่ละช่วงที่ Day Oversold เนี่ยหนักมากนะครับนะแล้วก็อย่าลืมว่าตอนนี้มีการยก low เกิดขึ้นแล้วในณขณะนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับช่วงนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย นะถือว่าเราติดอยู่ในโซนนี้มาแบบปาเข้าไป สองร้อยสามสิบ วันอะราวๆนั้นนะเพื่อนๆถือว่านานใช้ได้นะครับแล้วก็มันเคยนานแบบนี้เหมือนกันในช่วงต้นต้น bull run ในปีที่แล้วถ้าใครจำไม่ได้นะครับที่ราคาไม่ไปไหนออกข้างมา สองร้อยเจ็ดสิบ วันอะเพื่อนๆเราผ่านช่วงนั้นมาได้แล้ว ผมว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่กระอักกระอ่วน แต่คือถ้ามาหลุดออกจากโซนนี้ได้นะ ถือว่ามีโอกาสที่จะพัมขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พัมแบบนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมว่าในเดือนหน้าวันที่ ห้า November จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับนะ อาจจะกำลังมีอะไรดีหลังจากนี้เกิดขึ้นหรือไม่อยากให้จ้องกันให้ดีและใครนะครับที่ต้องการ support ช่วงนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงนี้กันได้เลยนะครับเพียง support คริปโต ดอก ขอบคุณมากเลยนะครับในการเลี้ยงกาแฟนะครับนะเพียง วันละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาใน Discord กันได้เลยนะครับก็จะมีในเรื่องของเนื้อหาต่างๆรวมถึงในเรื่องของกราฟต่างๆที่เอานำมาแบ่งปันกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับนะก็ยังไงแล้วย้ำอย่างเช่นเคยนะครับนะว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนอะไรแต่อย่างใดนะครับการเลือกเทรดการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆเนี่ยจะต้องเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ระวัง scam กันด้วยนะครับแต่ถ้าใครเป็นสายเก็บออมสายถือ spot นะฮะอย่าลืมนะฮะเข้าไปสั่งซื้อในเรื่องของตัว Hardware Wallet กันได้เลยนะครับเพราะว่า not your key not your coin นะครับตรงลิงก์ลิงก์นี้นะครับสำหรับ Hardware Wallet นะครับรีบเข้าไปสั่งซื้อก่อนของจะหมดนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ